สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีมีคำถามอยากให้มือใหม่ที่ยังตั้งค่าสตรีมไม่ได้นะครับมีคำถามบอกว่า ลงคลิปนะครับ1นาที30วินาทีลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับทำไมวิดีโอ กลายเป็นคลิป Reels ไปได้นะครับทั้งที่ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับมีคำถามเรามาดูกัน ผมจะลองลงวิดีโอประมาณ5วินาที ลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ นะครับพอบันทึกเสร็จวิดีโอที่เราลงนั้น จะกลายเป็นวิดีโอของReelsไหมนะครับหรือจะอยู่ในวิดีโอยาวนะครับ รออัปโหลด ครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับหรือใครๆหลายๆคนสงสัยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็นรูปเรียวเหมือนเดิม แสดงว่า Facebook เขาไม่ได้แจ้งเตือนนะครับปกติเขาแจ้งเตือนว่าคุณจะปัดไปอยู่ในช่องของเรียวไหมหรือว่าจะอยู่ยังคงที่เหมือนเดิมอันนี้ผมลองลงคลิปประมาณ8นาที นะครับ ถ้าลง8นาทียังไงก็ไม่ ปัด นะครับไปอยู่ในช่องเรียวแน่นอน นะครับยังไงก็ลอง ยังไงก็อยู่ในช่องวิดีโอเหมือนเดิมอันนี้ผมลองลงนะครับ วิดีโอกำลังอัปโหลดนะครับเห็นไหมครับ ยังไง8นาทีก็ยังเป็นคลิปยาวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจอันนี้คือผมทดลองเฉยๆนะครับว่าจะมีการแจ้งเตือนไหมนะครับแสดงว่ามีการแจ้งเตือนอันนี้ผมจะลองลงเป็นคลิปที่3นะครับอันนี้ผมถ่ายในกล้อง สด นะครับกล้อง ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับเห็นไหมครับแจ้งเตือน คุณต้องถ่ายวิดีโอประมาณ1นาทีถึงจะบันทึกถึงจะลงได้อันนี้ในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ อันนี้ผมจะถ่ายอยู่ประมาณ20วินาทีลองดู เห็นไหมครับ คือมือใหม่ นะครับเราลงคลิปคือเอาง่ายๆคือ ระบบ นะครับในคลิปยาวบางคนก็บอกว่าต้องลง3นาทีนะบางคนก็บอกว่าต้องลง2นาทีหรือ1นาทีปกติในระบบก็คือไม่เกิน15วินาทีไงครับ มือใหม่ คือมือใหม่เอาง่ายคือเราลงไป นะครับเห็นไหมครับ รออัปโหลดนะครับคือเราลงไปคือช่องของเรายังไม่มีวิดีโอเยอะ นะครับมีแต่คลิป1นาที1นาที30วิ30วิตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่อาจจะเป็นไปได้คือ Facebook เขา บล็อกไว้เขาไม่ให้ลงละในคลิป นะครับ เห็นไหมครับอันนี้20วินาทีผ่านไปอันนี้คือลองลงใหม่นะครับ อันนี้ผมลองลงประมาณ1นาที50วินาทีนะครับ อันนี้ถ่ายในกล้องสดเหมือนกันนะครับ ลองลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับเห็นไหมครับกำลังอัปโหลดนะครับ เพื่อนๆดูตามได้นะครับ พออัปโหลดเสร็จก็ยังเป็นเรียวเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่า1นาที50วินาทีนี้ แสดงว่าเขาไม่ให้ลง แสดงว่าเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมาบอกว่า1นาที30วิเนี่ยก็ปัดไปเป็นคลิป Reels อันนี้ผมจะลองลงประมาณ2นาที50วินาทีลองดูนะครับ อันนี้ลงเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นช่องตรงที่เราลงไหมครับ เขาไม่ได้ปัดไปอยู่ในช่องของเรียวยังเป็นวิดีโอเหมือนเดิม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ บางคนคือเราลง1นาทีก็ตามแต่ชื่อของเรียวเนี่ยมันเป็นของเรียวแล้วนะครับ ทั้งที่วิดีโอเนี่ยยังอยู่ในช่องคุณคิดอะไรอยู่ อาจจะเป็นกับระบบก็ได้ เขากำลังอัปเดต หรือนะครับเขาจะให้เราลงนะครับในคลิปยาวเนี่ยต้อง2นาที50วินาทีขึ้นไปใช่ไหม อันนี้คือเป็นมือใหม่นะครับเป็นมือใหม่ต้องควรรู้ว่าคือจริงๆแล้วคือบางคนนะยังไม่ได้ตั้งค่าในสตรีมนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูว่าฉันต้องลงประมาณ3นาทีขึ้นไปใช่ไหม2นาที50วินาทีขึ้นไปใช่ไหมคือเอาง่ายๆคือเขาอยากให้เราลงคลิปที่มีคุณภาพใช่ไหมพอผ่านตั้งค่าในสตรีมแล้วค่อยมาลง1นาทีได้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดู อาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าในสตรีมก็เป็นไปได้